ในตอนที่พี่หาวแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายวัตถุในภาพให้เนียนๆนะครับ ที่ใช้เทคโนโลยี Content Aware Move นะ มีคอมเมนต์หนึ่งเข้ามาว่าพี่หาวครับ ถ้าเกิดผมไม่ต้องการที่จะเคลื่อนย้าย ผมต้องการที่จะ ลบมันออกไปเลย ทำได้ไหมด้วยวิธีการที่ง่ายๆแบบที่ทำ กับการเคลื่อนย้ายภาพที่พี่หาวแนะนำใน Photoshop CC เนี่ยทำได้นะครับ แต่ย้อนกลับไปสมัยก่อนก่อนนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเวลาที่เขาจะลบวัตถุอะไรออกไปในภาพเนี่ยเขาจะใช้ไอ้ตัวเนี้ย clone stamp นะครับ copy ต้นทางนะครับเนี่ยกดคลิก alternate คลิก แล้วก็ลบที่ปลายทาง ซึ่งจะสังเกตเห็นนะครับ มันต้องเลือกต้นทางให้ดี ไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นรอยด่างๆอย่างนี้นะ แล้วก็ คนที่ทำเนี่ยก็เหนื่อยนะ ยิ่งมีเยอะๆเนี่ยจะต้องโอ้โหค่อยๆทีละนิดนะครับ จากนั้นมาก็จะมี control ตัวใหม่ขึ้นมา ชื่อว่าเป็นพวก Healing Brush Tool นะครับ อันนี้มันจะช่วยเกลี่ยให้ด้วยนะ มันจะช่วยเกลี่ยให้ด้วย นะมาดูนะครับ ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ Healing Brush Tool มันจะช่วยเกลี่ยให้ด้วย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะ เดี๋ยว hardness ประมาณนี้ อ่าในไซส์อ่าโอเคนะครับ ก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ คือ copy จากต้นทางมาปลายทาง แล้วก็ค่อยๆทำอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะหายไปนะ อืม ก็ง่ายขึ้นเห็นไหมมันมันเกลี่ยขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นวัตถุใหญ่ๆ หรืออะไรเงี้ย ก็ต้องถูกันยาวเหมือนกัน แล้วก็ต้องหาพื้นที่ที่มันเหมือนกับเป็นโล่งๆ มาค่อยๆ ตืดๆจัดการกับมันนะ แต่ใน Photoshop CC เนี่ยนะครับ เมื่อมันใช้ Content Aware เทคโนโลยีตัวนี้ มันช่วยงานเราได้เยอะมาก อ่ะ มาลองดูนะครับ นะเดี๋ยวพี่เอาเอาไอ้พวกนี้กลับมาก่อนอ่ะ วิธีการก็ง่ายมากเลยนะ แค่เรา select นะครับพี่เอาจะเอา แอร์เพดานตรงนี้ออกนะครับ เนี่ย ตืด เลือกหลวมๆนะครับ โอ้ยโทษทีเอาใหม่ นะครับ ไม่ต้องชิดมากนะ ประมาณนี้หลวมๆนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ เลือกจากเมนูก็ได้นะ edit fill นะครับ แล้วก็ เลือกตรงนี้เป็น content aware นะครับ คือใช้เทคโนโลยี content aware ในการ fill นะครับ แล้วก็เลือก color adaptation เพื่อให้มันเกลี่ยสีด้วยนะครับ กดโอเค ปึ๊บ หายไปละ เห็นไหม เนียนเลย เร็วด้วยนะครับ แล้วจะเร็วไปกว่านั้นนะครับ ถ้าอย่างนี้นะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ถ้าสมมุติเรา select อย่างนี้นะครับ เมื่อกี้ ต้องไปเรียกเมนูใช่ไหมอืมไปเรียกเมนู ทีนี้เพื่อความเร็วนะครับ อย่างมีเยอะๆเงี้ยเลือกเลือกเลือกเนี่ยครับ กด delete เลยไงปุ่ม delete เนี่ยมาเลยเห็นไหมครับ content aware มันคือมันไปเลือกไอ้ตัวหน้าขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เลือก content aware เลยทีเดียว เลือก color adaptation กดโอเค ให้มันเกลี่ยสีปุ๊บน่าหายไปแล้วเห็นไหมครับ เนียนเลยนะ เรียบร้อยนะครับ เราจะทำกับตรงอื่นก็ได้นะครับ เราจะทำกับตรงอื่นก็ได้เนี่ย เนี่ยเรากด delete ปุ๊บ กดโอเคนะครับ เห็นไหม เร็วเลย กดโอเคฝ้าสะอาดเลยไม่ต้องมานั่งทำ clone สตง clone stamp เสียเวลานะครับ เหนื่อยนะ เนี่ย เป็นไงครับ เรียบร้อยเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราอยู่หน้างงหน้างานอะไรเงี้ย เราจะไม่ค่อยกังวลละนะครับ ถ้ามันเป็นแบบวัตถุที่มันลอยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช้งานง่ายมากเลย